สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกท่านครับ วันนี้เราก็ ออกมา ดำน้ำกลางคืนหนองบ่อครับวันนี้ วันนี้ก็ออกมาคนเดียว <laughs> แต่ว่ามากับพี่อยู่แต่ว่าพี่ไป ลงอีกฝั่งนึงฝั่งนู้น ไปขี่เรือเก็บหอย แต่ว่าเราก็ มาดำอยู่ฝั่งนี้คนเดียว นี่ครับเพิ่งก่อไฟเสร็จโอ้บรรยากาศดีมากวันนี้ ฝนน่าจะไม่ตกหรอกมั้ง <laughs> วันนี้ก็นี่เอาอีจึก นี่ครับใช้อีจึกแล้วก็ใช้ถุง ไฟฉายก็ไม่มีสำรองด้วยวันนี้ พี่ก็ยืมไป มีอันนึง โอ้บรรยากาศดีมากวันนี้ ทักชวนทีมงานไม่มีใครมาสักคนเลย ไปครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดเตรียมอุปกรณ์กันเลย นี่ออกมาก็ เท่าไหร่แล้ว สามทุ่มแล้วมั้ง สองทุ่มครึ่ง น่าจะได้ลงประมาณสามทุ่ม ไปครับเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันเลย ชุดก็เปียกตั้งแต่ ตอนกลางวันแล้วกลางวันก็กินแห้วมา <laughs> ไปครับเตรียมของเสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ ทำไฟไว้แล้ว เก็บของไว้ในรถ ไปครับตามไปชมใต้น้ำพร้อมกันวันนี้จะมาไหม อีจึก ขึ้นหนองบ่อบรบือไปครับ ลงมาจุดแรกน้ำใสมากเลยนะครับดำมาถึงพื้นนี่น้ำประมาณสองเมตรนะครับ เราก็ค่อยๆสาดไฟหาตามพื้นแบบนี้นะครับ เพราะว่า ตอนกลางคืนเนี่ยปลาจะนอนอยู่ตามพื้นแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับมาเจอปลานิลครับไซส์ก็ประมาณ สองถึงสาม ตัวโลนะครับ ตัวนี้ก็ไซส์อยู่ประมาณเกือบครึ่งโลเลยนะครับ ดำมาจุดนี้ก็มาเจอนี่ครับรอบดักปลานะครับ มีปลานิลตัวไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ถ้าเจอแบบนี้เราจะไม่เอาของเขานะครับ เพราะว่าเราถือเคล็ดถ้าเราไปขโมยนี่เราจะหากินไม่หมานนะครับ จุดนี้น้ำก็ออกสีขุ่นๆนัวๆหน่อยนะครับ น้ำก็เป็นสองชั้นสามชั้นเลย นี่ครับมาเจอปลานิลตัวหนึ่ง โอ้ไม่หยุดให้ยิง ไปแล้ว นี่ครับจุดนี้เยอะมาก แต่ตัวไม่ค่อยใหญ่นะครับ ไซส์ก็ประมาณเท่าฝ่ามือนะครับ ปลาพวกนี้นี่ไม่ใช่มันตัวเล็กนะครับ แต่มันเป็น น่าจะเป็นสายพันธุ์ใหม่นะครับ ตัว ตัวไม่ค่อยใหญ่มาก ลองยิงขึ้นมาแล้วตัวไม่ใหญ่นะครับ นี่ครับปลาตะกับ นอนอยู่ใน โพรงไม้ ถ้าเป็นที่อื่นคงมีปลากดคังปลากาดำแล้ว <laughs> แต่ว่าบรบือมีแค่ปลาตะกับ นี่ครับปลานิลตัวหนึ่ง ตอนนี้ก็ไล่เก็บแต้มเลยนะครับ ทำหลุดอีกตัวนี้ อันนี้น่าจะเป็นปลาอะไรครับเนี่ย แถวบ้านนานาเรียกปลาอะไรกันครับ แถวบรบือก็เรียกปลาสวบธง นี่ที่ท้องมันน่าจะไข่นะครับ มาจังหวะนี้มาเจอปลานิลใหญ่นะครับ ตัวก็ไซส์ประมาณครึ่งกิโลนะครับ แต่ว่าตกใจไปแล้ว สาดไฟหาก็ไม่รู้ว่าไปทางไหนแล้วครับ หาไม่เจอก็ขึ้นมาหายใจแล้วก็ลงไปตามอีกนะครับ สาดไฟไปจังหวะนี้ครับดูครับ เจออะไรขาวๆครับ ลอยเข้าไปดูดูโอ้ปลายี่สกใหญ่นะครับ นอนอยู่นิ่งๆเลยครับตัวนี้ ไซส์นี่น่าจะประมาณ สิบสี่ สิบห้า โลเลยนะครับ จังหวะนี้ก็ถอยออกมาตั้งหลักใหม่นะครับ ว่าจะเอายังไงครับ เดี๋ยวเราลองยิงดูนะครับ เผื่อฟุกนะครับ เพราะว่าเคยได้แล้วนะครับ โอ้เสียงดังฟังชัดเลยนะครับ ยิงไม่เข้านะครับ ยิงเข้าหัวเลยนะครับ แต่ว่าเสียงแข็งมากนะครับ รอบที่แล้วเคยยิงไซส์ สี่ห้าโลนะครับ ยิงเข้านะครับ แต่ว่าตัวนี้ สิบสี่ สิบห้าโลเนี่ยยิงไม่เข้านะครับ เสียดายครับ นี่ครับมาจังหวะนี้ก็มาเจอปลานิลไซส์ สองถึงสาม กิโลอีกแล้วนะครับ แต่จังหวะนี้ครับยิงไม่เข้าอีกตัวหนึ่งนะครับ ไม่ได้ตัวใหญ่ก็หาเก็บแต้มตัวเล็กๆเอานะครับ เดี๋ยววันหลังเราค่อยใช้ปืนใหญ่นะครับ นี่ก็มาเจอปลาอะไรครับเนี่ย ปลาหลดใช่ไหมครับ โอ้ผลงานครับ ปลานิลไซส์ทอด นี่ก็ไซส์ประมาณสองโล นี่ก็ไซส์ประมาณครึ่งโล นี่นะ ตัวนี้นี่ไซส์สามตัวสี่ตัวโล ได้ตัวใหญ่มาตัวหนึ่งแล้วก็ทำหลุดมืออีกตัวหนึ่ง โอ้ไปเจอปลายี่สกใจครับ แต่ว่า ยิงไม่เข้าแล้วก็ปลานิล ปลานิลไซส์สองโลสามโลนั่นแหละ ยิงไม่เข้า ไม่ได้เอาปืนใหญ่มา ถ้าเอาปืนใหญ่มาปลาเล็กก็จะไม่ได้ <laughs> นี่ก็ถือว่าโอเคอยู่ รวมนี่ก็ประมาณ เจ็ด หกเจ็ดโลอยู่ ไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ ฝากนานากดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ